ครุฑ ครุฑ เก้าเหลี่ยมก่อน ครุฑห้าบาทเก้าเหลี่ยม นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญครุฑเหรียญแรกของ เหรียญห้าบาทค่ะเหรียญห้าบาทแรกของรัชกาลที่เก้านะคะก่อนหน้าที่จะเป็นเหรียญนี้นะคะเขาจะเป็นธนบัตรธนบัตรแบบ ห้าบาทแบบสุดท้ายก็จะเป็นแบบสิบเอ็ด นะคะแล้วก็มาเป็นครุฑครุฑปีสองห้าหนึ่งห้านะคะปีแรกค่ะครุฑเฉียงปีสองห้าหนึ่งห้า เลขคนเห็นเลขเลขหนึ่งอ่ะเขาจะเข้าใจว่าเป็นเลขสาม เพราะเขาเป็นเลขหนึ่งไทยแล้วเหมือนดูหัวเขาจะบากเห็นไหมคะ เหรียญเออเหรียญรุ่นนี้มีพิเศษอีกนะคะทุกคนเหรียญรุ่นนี้มีพระเศียรเล็ก พระเศียรเล็กนี่เขาประเมินไว้ แพงอยู่นะคะประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ หลักหมื่นนะคะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่สภาพแต่ก็เป็นหลักหมื่นนะครับเป็นเหมือนกันเลยแบบนี้เลยแต่เป็นพระเศียรเล็ก ก็ ก็จะดูแบบดูชัดเจนแหละครุฑก็เล็กด้านหน้าก็เล็กด้านหลังก็เล็กค่ะครุฑก็เล็กพระเศียรก็เล็ก ไม่ได้ระบุจำนวนผลิตนะคะพระเศียรเล็กค่ะ เขาจะมีแต่มีข้อมูลมีข้อมูลการผลิตมีคู่มือมีตำราเนี่ยมีในตำราเรียนนะคะ เหรียญกระสาบคิวโปนิเกิล พระบรมรูปนะคะพระครุฑพาพศสองห้าหนึ่งห้านะคะพระเศียรเล็ก ในราคาประเมินนะคะกลางระบุไว้ว่าสี่หมื่นแต่ซื้อขายกันจริงน่าจะหมื่นสองหมื่นนะคะโดยประมาณนะคะส่วนเหรียญครุฑนี้ที่ป้านาถถืออยู่ในมือนะคะเป็นเหรียญครุฑเหรียญหมุนเวียนค่ะเหรียญกระสาบคิวโปนิเกิล พระบรมรูปนะด้านหน้าด้านหลังครุฑพานะคะปีสองห้าหนึ่งห้า ชนิดราคาห้าบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเจ็ดมมน้ำหนักเก้ากรัมนะคะจำนวนผลิตค่ะ ครุฑนะคะจำนวนผลิตสามสิบล้านเหรียญ ค่ะเหรียญเหรียญครุฑ เก้าเหลี่ยม จำนวนผลิต นะสามสิบล้านเหรียญสามสิบล้านเหรียญแต่แต่นะคะบอกเลยว่าแต่มีแต่ ตอนที่ครุฑนี้ออกมานะคะเขาทำเหรียญปลอมออกมาเยอะมากปลอมหมายถึงปลอมออกมาใช้จ่ายอะค่ะเป็นเป็นเหรียญเป็นตังปลอมเงินปลอมอะค่ะทำเงินปลอมออกมาออกมาซื้อของใช้จ่ายอะค่ะพวกมิจฉาชีพอะไรเงี้ยเนาะถ้าเป็นเปรียบเทียบเออถ้าเป็นเปรียบเทียบสมัยปัจจุบันก็คงจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพอะเนาะแต่สมัยก่อนเขาเรียกอะไรกันเราก็ไม่รู้ค่ะก็คือทำเงินเก๊ออกมาค่ะไม่ใช้จ่ายกันเกลือเต็มตลาดไปหมดจนรัฐบาลนะคะต้องประกาศยกเลิกการใช้เหรียญรุ่นนี้นะคะเรียกเก็บคืน ค่ะครุฑรุ่นนี้นะคะเหรียญแท้จึงเหลือน้อยมากนะคะจะมีที่ในตลาดส่วนมากจะเป็นปลอมป้านาถถึงได้ไม่รับซื้อไงปลอมแท้รับซื้อสามสิบปลอมไม่รับค่ะ